Been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy onslaught. Enemy double kill.
คือมีเป้าหมายว่าจะต้องเอาป้อมมันก่อน โหเพื่อนตายเลยเหรอ
Tower. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy bloodbath.
อุ้ยมันมากับเบลเลสเหรอ
You have been defeated.
ไม่สนิทด้วยล่ะ <laughs> โอเค ถ้าคนรู้จักคนสนิทก็จะกล้าพูดแต่กับคนแบบไม่ค่อยรู้จักก็ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่
You have been defeated.
อุ้ยโอ้ยนึกว่าเพื่อนได้
Enemy onslaught.
เหมือนเป็นแบบ เกือบทุกต้น หลังๆคือยอมจอดรถตากแดดคือมหาลัยหนูอ่ะมันจะมีที่วนจอดบนอาคารใช่ไหมกับจอดตากแดดข้างล่างก็คือจะเป็นลานกว้างๆแต่มันจะมันเรียกว่าซาฮาราคือมันร้อนมากอ่ะตากแดดเมื่อก่อนกลัวรถพังก็เลยเอาขึ้นไปจอดข้างบนอาคารตอนเช้าเนี้ยก็ต้องต่อคิวขึ้นขึ้นตึกหมุนรถถอยตูดเข้า
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอวี
เจิมทุกรอบอ่ะเสาอ่ะขูดหมดอ่ะแล้วก็แคบๆอ่ะหลังๆยอมจอดรถตากแดดเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่ไหว รอบคัน
I've got a need for speed. ระวังพุ่มไม้ด้วย
ใจต้องนิ่งอย่าไปหวั่นกับอะไร ไม่ไหวหวั่นหวั่นกับเสียงแตรรถมาก หูช้างอีกเออ พี่คิดดูหนูขับยังไงอะ ขับรถเป็นมานานแล้วล่าสุดเมื่อเหตุเกิดจากก่อนไปก่อนไปอเมริกาแค่ประมาณเดือนเดียวเองมั้ง เอารถออกมาจากซอยบ้าน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หนูหนูปีนฟุตบาทอะหนูจะเลี้ยวซ้ายออกนึกออกไหม ออกมาแล้วมันเป็นถนนเนี่ยจะซ้ายออกไปแค่เนี้ยข้างซ้ายหนูปีนฟุตบาทอะ คิดดู มันไม่ได้อะ มันต้องเลิกขับอะจริงๆนะ แล้วพอรู้ว่าตัวเองขึ้นฟุตบาทปุ๊บก็แบบ ก็เขินอะก็คือคือถ้าคนเห็นก็คือเขิน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ต่อให้ไม่มี คนเห็นก็เขินอยู่ดีแบบเฮ้ยใครจะเห็นปะวะเมื่อกี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ได้จริงๆขนาดรถเก๋งธรรมดานะ ตูดจับ
To the fastest go the spoils.
ทูหมดอะ เดี๋ยวจะรอเอาอันนี้ นี่
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด I've got a need for speed.
Dragon and Slayer
ไม่เห็นอ่ะ
An ally has been defeated. Dragon has been defeated.
เพื่อนสู้เขา
Enemy ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันเอาดาร์ก
ระวัง Dark Slayer ให้ที Boom, boom, pow!
เดี๋ยวไม่ได้วะเลือดหนูน้อย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
มันน่าจะเอา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ไม่กล้าไม่กล้าจริง หนูไม่สู้คนเลย ตั้งแต่ไหนแต่ไร ไม่ได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จะยอม จะยอมคนน่ะจริงๆ เพิ่งรู้ นิสัยตัวเองแบบถ้าเจอคนที่แบบกล้าๆหน่อยคนกล้าๆพูดกล้าๆทำอย่างเงี้ยคือหนูจะกลัวมากจะเกรงใจจะแบบ
Never try to outfox a
จะจะยอมอ่ะบางทีโดนเอาเปรียบอย่างเงี้ยก็คือยอมรู้ว่าตัวเองโดนเอาเปรียบแต่ก็ยอมเพราะว่าแบบไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรเงี้ยหลังๆไม่คุยละแบบให้คนอื่นคุย
An enemy has been defeated.
โดนเอาเปรียบตลอดเลยเพราะว่าไม่กล้าพูด รู้ทำไม ต้องเปลี่ยนใหม่ละต้องเป็นคนกล้าพูดใช่ไหม
To the fastest
พอถึง เวลาก็ไม่กล้าอยู่ดี
spoils. แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มันจะมีนะคนแบบ มั่นใจอ่ะเวลาพูดจะพูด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 แล้วแบบเราก็รู้สึกแบบ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้คนนี้น่ากลัว <laughs> เออยอมยอมมันไปเถอะรีบๆจบจบ อะไรอย่างเงี้ย เด็กแย่ เจ้าคุณผักเนาะสวัสดีค่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy onslaught.
All right. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวน โอ้ สวนเลยเหรอ
Explosive!
เอาคนเราก็คนเออหนูก็เคยคิดอย่างนั้นเหมือนกันเวลาแบบคนมาให้กำลังใจแบบเฮ้ยมึงก็ต้องพูดดีเขาก็คนก็คนก็คุยกันอะไรอย่างนี้เวลาคนพูดอย่างนี้เราก็แบบคือคือเออเดี๋ยวรอบหน้ากูจะพูดอะพอถึงเวลาเอาจริง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พอถึงเวลาจริงๆก็เงียบเหมือนเดิม งงนะ คือมีเป้าหมายว่าจะต้องเอาป้อมมันก่อน
Your team has destroyed a tower.
โหเพื่อนตายเลยเหรอ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
สุดยอด
Enemy bloodbath. Your tower has been destroyed.
อุ๊ยมัน มากับวิเลสเหรอ
You have been defeated.
โอเค <laughs> ก็แฟนยอมง่ายไหม แฟนเหรอ ถ้าในกรณีที่แบบ สนิทกันมากกับแฟนเนี้ยหนูว่า ก็
Your tower has been destroyed.
ก็น่าจะเถียงอยู่นะมึนอะหน้ามึนอยู่นะ
Idorasi shumeimen hosho meiden viroshu.
อันนั้นมันจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ค่อยสนิทอะถ้าคนสนิทหนูว่าหนูก็หน้ามึนอยู่นะแต่ว่าถ้าคนไม่ค่อย
An enemy has been defeated.
สนิทกันนานๆคุยกันอย่างนี้จะเกรงใจเขางงมากอะ แทนที่จะเกรงใจคนใกล้ตัวใช่ไหมแต่กลับไปเกรงใจชาวบ้านคนอื่นซะ
An ally has been defeated.
งั้น
Shut down.
งงงง
Zoom zoom!
Explosive!
เชิบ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  ไม่สนิทด้วยล่ะ
All right!
โอเค ถ้าคนรู้จักคนสนิทก็จะกล้าพูดแต่กับคนแบบไม่ค่อยรู้จักก็ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่
You have been defeated.
Flash!
อุ้ย โอ้ยนึกว่าเพื่อนได้ พี่บอสสวัสดีค่ะอยากกินข้าวผัดอ่ะ ข้าวผัดหมู
Enemy ultimate.
ข้าวผัดหมูโบราณ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Hoa Panuju imem soshamu mengwangi.
ตั้งใจเล่นละ ห้าต่อสิบสองแล้วนะ
Explosive! Never try to outfox a fox.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
All right!
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy onslaught. Enemy double kill.
หลบไปแม่จะเดิน
Shut down. We Enemy ultimate.
Hoa Panuju imem soshamu mengwangi.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอออย่างแรงเมื่อกี้เวเลส
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ตอนนี้โจ๊กเกอร์เกิด
Your tower has been destroyed.
Explosive! To the fastest go the spoils!
An ally has been defeated.
Watch your head!
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวอีเวเลสมาหมด
Zoom zoom!
ดาวกระจาย
Boom boom pow!
ลุยแล้วนะ
Enemy onslaught.
เหมือนเป็นแบบ
An ally has been defeated. Enemy bloodbath. Shut down. An ally has been defeated.
ว้าวกลับบ้านด้วย
Hoa penuju himem soshamu mengwangi. I've got a need for speed. All right!
Holy Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated. Enemy ultimate. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
Never trip
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
Watch your head!
To the fastest go the spoils.
ป้อมในของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี
สู้สู้ Hello แกมโต Hello ชินเจ้า
Zoom, zoom!
Dark Slayer has been defeated.
Explosive! Boom, boom, pow!
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ถอย ถอย
I've got a need for speed.
An ally has been defeated.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
Enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Never trade
Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
จบ
Enemy double kill.
จบ
Defeat.
จ้า ตุ๋ยป้อมก็ชนะนะ ตุ๋ยไม่ได้อะดิ ตุ๋ยบ่ได้อะมุงงี้ ขอดูสภาพหน่อย เอาใหม่ เอาใหม่อีกแล้ว ไหนดูซิ โอ้ ไอ้นี่มันกากสุดเลยนี่หว่า ไอ้ Fennik อะมันกาก